กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงนะครับสำหรับ EP นี้เป็น EP ประจำเดือนเมษายน 2566 ดวงการงานดวงการเงินดวงความรักจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมรับฟังเนื้อหาคำพยากรณ์ดีๆภายในคลิปพร้อมกันได้เลยนะครับและข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่กำลังรอคอยสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลูกเสกจากมวลสารผงว่าน108ชนิดรุ่น2ของช่องหัวใจนาคาของเรานะครับตอนนี้ทางช่องหัวใจนาคาของเราได้ทำพิธีจัดสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยครั้งนี้พิธีค่อนข้างจะยิ่งใหญ่นะครับโดยมีเกจิอาจารย์ทางสายเหนือนะครับที่เด่นในเรื่องของด้านพุทธคุณเมตตามหานิยมเกี่ยวกับเรื่องของสีผึ้งโดยตรงนะครับรวมไปถึงครูบาอาจารย์จากสายใต้เขาอ้อนะครับที่ขึ้นชื่อเกี่ยวกับเรื่องของตัวว่านนะครับได้มีโอกาสมาอธิษฐานจิตปลูกเสกสีผึ้งมหาเสน่ห์ว่าน108นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะบูชาสีผึ้งมหาเสน่ห์ปลูกเสกจากมวลสารผงว่านทั้งหมด108ชนิดนะครับเพื่อดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมให้กับตนเองนะครับใครเห็นก็รักใครเห็นก็ชื่นชมนอกจากใช้เกี่ยวกับเรื่องความรักเกี่ยวกับเมตตามหานิยมนะครับเรื่องของด้านค้าขายเจรจาว่าความค่อนข้างเด่นดีนะครับเอาเป็นว่าใครสนใจหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามกับแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับเมื่อคุณผู้ฟังพร้อมแล้วเราไปติดตามรับชมรับฟังคำพยากรณ์ดวงการงานการเงินความรักภายในคลิปพร้อมกันได้เลย ดวงการงานสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนเมษายน 2566 ต้องขอบอกว่าเป็นเดือนที่ดีเป็นเดือนที่เฮงของชาวราศีเมถุนเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งข่าวดีเรื่องราวดีๆจะมีอะไรเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันทีละเรื่องเลยนะครับเรามาดูกันที่เรือนภพกัมมะหรือว่าที่เรือนการงานก่อนอันดับแรกนะครับที่เรือนกัมมะเนี่ยดาวพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าบ้านหรือว่าเจ้าเรือนภพกัมมะยังคงเสวยตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีนะครับและก็สถิตอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนภพสหัชชะนะครับทำให้ชาวราศีเมถุนช่วงนี้มีเกณฑ์ดีเกี่ยวกับเรื่องของมิตรสหายนะครับเพื่อนฝูงการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับค่อนข้างเป็นเกณฑ์ดีนะครับมีโอกาสจะได้พบปะผู้คนมากหน้าหลายตานะครับหรือว่าการทำงานของคุณเนี่ยอาจจะต้องข้องเกี่ยวกับผู้คนค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งการทำงานเหล่านี้แหละนะครับก็จะนำมาซึ่งโอกาสความสำเร็จและความมั่นคงให้กับชาวราศีเมถุนเป็นอย่างมากเลยนะครับในส่วนของใครที่ทำงานนะครับธุรกิจส่วนตัวนะครับก็ต้องขอบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ชีวิตของคุณนั้นจะมีความมั่นคงนะครับแล้วก็มีเรื่องของผลประโยชน์กำไรรายได้เข้ามาค่อนข้างดีในตลอดทั้งเดือนเมษายนนะครับส่วนสำหรับใครที่ทำงานประจำนะครับหรือว่าต้องการกำลังมองหางานใหม่นะครับต้องการหางานใหม่ๆหรือว่าความท้าทายใหม่ๆให้กับตนเองในเรื่องงานนะครับ ก็ถือว่ามีโอกาสจะได้งานที่ดีนะครับมีงานที่มั่นคงเข้ามาโดยเฉพาะเรื่องของการพิจารณาเกี่ยวกับเงินเดือนนะครับต่างๆก็มีโอกาสได้รับการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าในช่วงของวันที่19เมษายนนะครับคุณผู้ฟังเป็นจุดเปลี่ยนของชะตาชีวิตชาวราศีเมถุนอย่างแท้จริงเลยนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนการงานจะมีการโคจรมาอยู่ที่เรือนภพลาภะนะครับเสวยตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคนะครับดาวการงานได้ราชาโชคอยู่ที่เรือนภพโชคลาภการเงินทำให้ชาวราศีเมถุนนะครับจะมีโชคความสำเร็จด้านการเงินเข้ามาโดยเฉพาะใครที่ทำงานประจำฟังให้ดีนะครับมีโอกาสจะได้รับการพิจารณาเรื่องของเงินเดือนเรื่องของขั้นตำแหน่งเข้ามานะครับโดยเฉพาะใครที่กำลังรอคอยงานใหม่เพื่อเปลี่ยนงานนะครับเกี่ยวกับการเพิ่มเงินเดือนมีโอกาสจะได้รับการอนุมัติค่อนข้างสูงนะครับส่วนสำหรับใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะครับก็มีโอกาสที่ผลกำไรธุรกิจรายได้ของคุณนั้นจะมีกำไรในช่วงของปีนี้นะครับซึ่งดาวพฤหัสนั้นอยู่ยาวไปจนถึงนะครับวันที่30เมษายนปี67ก็คือเมษาปีหน้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้1ปีนะครับเป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนนะครับอยากจะทำอะไรให้รีบทำนะครับเพราะมันมีเกณฑ์ที่จะเกิดความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินเข้ามาพร้อมๆกันโดยเฉพาะธุรกิจรายได้ที่คุณลงทุนไปผลประกอบการกำไรการเงินจะมีเข้ามานะครับถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะสร้างความร่ำรวยนะครับความมั่งคั่งให้กับตนเองได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานจากนี้ไปนะครับมีแต่เฮงกับเฮงมีแต่ปังกับปังอย่างแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องสิ่งที่อาจจะดูวุ่นวายกันบ้างนะครับก็คือว่าดาวพระราหูนะครับเป็นเจ้าเรือนภพสุภามาอยู่โชคลาภปกติมันก็ไม่มีอะไรน่ากังวลหรอกนะครับแต่ด้วยความที่ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุจะโคจรมาอยู่ลาภะนะครับโดยที่ดาวพระพุธกับดาวพระราหูเขาเป็นคู่ศัตรูกันเป็นคู่หนี้สินเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนนะครับก็อาจจะมีปัญหาความวุ่นวายเรื่องของหนี้สินจากการลงทุนหนี้สินเรื่องงานเข้ามาหรือไม่แน่ชาวราศีเมถุนอาจจะได้รับข่าวดีจากการที่ดาวพฤหัสโคจรมาได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับอาจจะมีเงินนะครับมาปลดหนี้ปลดสินอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแต่ก็อาจจะมีความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาด้านการเงินเข้ามาอยู่บ้างนะครับโดยเฉพาะวันที่14เมษายนนะครับดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนสหัสชาจะโคจรมาอยู่ลาภะเจอกับดาวพระราหูเป็นคู่สุริยคาตนะครับตรงนี้เรื่องของการลงทุนนะครับเรื่องของการทำงานโดยเฉพาะทำงานร่วมกับผู้คนหมู่มากแล้วก็เรื่องของเพื่อนต้องระวังการมีปัญหาเกี่ยวกับผลประโยชน์ด้านการเงินผลกำไรด้านการเงินดีๆนะครับโดยเฉพาะใครที่ทำงานประจำก็อาจจะมีผลประโยชน์เกี่ยวกับการงานเข้ามาสอดแทรกทำให้มีปัญหาทะเลาะกันหรือว่าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามก็มีโอกาสจะมีปัญหาเรื่องการเงินนะครับเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาได้เนาะนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะฝากเตือนชาวราศีเมถุนเพราะฉะนั้นสรุปภาพรวมโดยกว้างๆนะครับต้องขอบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการ สร้างความสำเร็จเกี่ยวกับความร่ำรวยด้านการงานการเงินให้กับตนเองเพราะฉะนั้นใครอยากจะทำอะไรก็ให้เดินหน้าใส่เกียร์ทำเต็มที่เพราะจากนี้ไปความสำเร็จด้านการงานการเงินจะปรากฏเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนเป็นอย่างดีอย่างแน่นอนนะครับก็ฝากคำทำนายให้ชาวราศีเมถุนไว้ตามนี้ก็แล้วกันนะครับส่วนในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะครับชาวราศีเมถุนนะครับดาวพฤหัสเจ้าเรือนภพกัมมัสเสวยตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีนะครับและก็ช่วง19เมษายนจะได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับจากนี้ไปจะมีความมั่นคงเกี่ยวกับการงานมาพอสมควรแหละแต่ก็ไปเสริมพลังดาวเสริมความมั่นใจเสริมพลังบุญกันนิดนึงนะครับการทำบุญให้ทำบุญเกี่ยวกับการถวายสังฆทานนะครับโดยในสังฆทานนั้นให้มีพระพุทธรูปที่เป็นปางสมาธินะครับติดไปด้วยอย่างน้อยนะครับหน้าตักตั้งแต่5นิ้วขึ้นไปนะครับเป็นทองเหลืองได้ยิ่งดีเพราะทองเหลืองคือสื่อนำพลังงานที่ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับอันนี้ก็ฝากเคล็ดลับในส่วนของตรงนี้ไว้ด้วยละกันเกี่ยวกับการทำบุญให้ทำบุญในวันพฤหัสนะครับส่วนเงินใส่ซองเงินทำบุญขอให้ลงท้ายด้วยเลข19เพราะเป็นกำลังของดาวพฤหัสเช่น19บาท119บาท1019บาทก็ได้ตามกำลังของเราได้เลยนะครับส่วนในเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวงนะครับให้ดวงการงานดีเฮงปังมีความร่ำรวยมีความสำเร็จก้าวหน้านะครับผมแนะนำบูชาเป็นบ่วงนาคบาศนะครับบ่วงนาคบาศเนี่ยตามตำนานโบราณเนี่ยยกให้บ่วงนาคบาศเนี่ยเป็นสุดยอดพุทธคุณเป็นเครื่องรางแห่งโชคลาภช่วยป้องกันภัยเรียกทรัพย์นะครับเป็นราชาแห่งทรัพย์สมบัติสามารถนำพาซึ่งโชคลาภการเงินเงินทองมาสู่แก่ผู้บูชาได้นะครับเชื่อกันว่าใครที่บูชาบ่วงนาคบาศจะได้รับความร่ำรวยทั้งในด้านของการเสี่ยงโชคก็ดีนะครับการทำมาค้าขายการทำงานก็ล้วนแล้วแต่จะสร้างทรัพย์เรียกทรัพย์เข้าหาตัวนะครับทั้งยังเชื่อว่าบ่วงนาคบาศจะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเมื่อต้องต่อสู้พบเจออุปสรรคปัญหาสิ่งใดก็จะมีชัยชนะอยู่เหนือสิ่งสิ่งนั้นเสมอนั่นเองนะครับบ่วงนาคบาศจึงจัดเป็นวัตถุมงคลที่นะครับเสริมเกี่ยวกับความสำเร็จด้านการงานและก็การเงินรวมไปถึงการป้องกันภัยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนท่านใดนะครับสนใจอยากจะบูชาบ่วงนาคบาศเนื้อนวโลหะนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามกับแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ทางช่องหัวใจนาคาของเราได้มีการทำพิมพ์บล็อกพิเศษขึ้นมาเป็นรูปลักษณะพิเศษของช่องหัวใจนาคาของเราไม่มีซ้ำที่อื่นอย่างแน่นอนก็สามารถติดต่อแอดมินเราเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ดวงการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับชาวราศีเมถุนนั้นนะครับคุณมีดาวพระจันทร์นะครับเป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะซึ่งดาวจันทร์นั้นจะโคจรทุก2วันครึ่งนะครับซึ่งตรงนี้ผมไม่สามารถไล่ให้ทุกวันได้ก็จะดูว่ามีดาวอะไรมาเลงมากุมเรือนภพกดุมภะไหมนะครับซึ่งเรือนภพกดุมภะไม่มีดาวอะไรเป็นอริมรณะวินาศมาเลงหรือว่ามากุมเรือนภพการเงินเลยนะครับเราก็ทำนายก่อนเลยว่าดวงการเงินนั้นดีแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภวาสนาการเงินนั้นนะครับในเรือนลาภะเนี่ยค่อนข้างจะวุ่นวายเนื่องจากมีดาวหลายดวงมากระจุกรวมกันนะครับแต่ข้อดีในเรื่องของแง่มุมดีๆเนี่ยแน่นอนว่าดาวพระราหูนะครับซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพสุภะมาสถิตอยู่เรือนลาภะอยู่แล้วนะครับดาวพระราหูนั้นได้ตำแหน่งมาตรฐานที่เรียกว่าเทวีโชคนะครับทำให้โชคลาภความสำเร็จจากการทำงานการลงทุนหวังผลประโยชน์กำไรต่างๆเนี่ยจะมีผลประกอบการรายได้เข้ามาค่อนข้างดีนะครับมีเกณฑ์จะมีโชคการเงินมีความร่ำรวยปรากฏขึ้นแก่ชาวราศีเมถุนได้ค่อนข้างง่ายนะครับแต่สิ่งที่อาจจะต้องระวังก็คือว่านะครับที่เรือนลาภะนอกจากดาวพระราหูแล้วเนี่ยจะมีดาว พระพุธนะครับซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีเมถุนนี่แหละมาอยู่เรือนลาภะนะครับตรงนี้ถ้าเกิดมองในมุมดีคือดาวประจำตัวมาตกเรือนลาภะเนี่ยเขาเรียกว่าดวงตกบ่อเงินบ่อทองนะครับก็มีโอกาสจะมีกำไรรายได้ผลประโยชน์การเงินนะครับดวงตกบ่อเงินบ่อทองเนี่ยเขาเรียกว่าหยิบจับทำอะไรมักจะเป็นเงินเป็นทองมีความสำเร็จก้าวหน้าเข้ามาแต่สิ่งที่มันเสียหายคือ48เนี่ยมันเป็นคู่หนี้สินนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนเนี่ยมีโอกาสจะมีปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินกับการลงทุนนะครับต่างๆเนี่ยเข้ามาได้โดยเฉพาะหนี้สินเก่าๆนะครับอาจจะทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นรู้สึกหงุดหงิดบ้างแต่สุดท้ายแล้วสามารถที่จะจัดการเคลียร์ได้เพราะว่าดาวพระอังคารเจ้าเรือนลาภะนั้นมาทับตัวคุณนั่นเองนะครับและดาวประจำตัวคุณก็ไปอยู่ลาภะในทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตรแรกเรือนกันนะครับในช่วงต้นอาจจะวุ่นวายแต่ช่วงปลายคือมั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินดวงการเงินชาวราศีเมถุนมีเกณฑ์มั่นคงแน่นอนนะครับถ้ามองในแง่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับใครที่ต้องการจะทำธุรกรรมด้านการเงินการกู้หนี้ยืมสินมีโอกาสจะผ่านการอนุมัติค่อนข้างสูงนะครับส่วนในสิ่งที่อาจจะต้องระวังอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือดาวพระศุกร์นั้นเป็นเจ้าเรือนภพวินาศนะครับด้วยความที่วินาศมาทับเรือนลาภะนะครับทำให้ช่วงนี้มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการหาเงินหาได้เยอะก็จริงแต่รายจ่ายก็ยังจ่ออยู่หน้าบ้านเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนใครอยากจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะครับเดือนเมษายนเป็นเดือนที่ดีนะครับที่คุณจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินต่างๆให้หมดไปนั่นเองและในช่วงของวันที่8เมษายนนะครับดาวพระศุกร์เจ้าเรือนวินาศจะโคจรออกไปแล้วนะครับไม่ทับเรือนลาภะแต่อย่างใดนะครับปัญหาความวุ่นวายด้านหนี้สินการเงินต่างๆชาวราศีเมถุนจะสามารถเคลียร์จบได้นะครับมีเกณฑ์ดีเข้ามาและเรื่องของรายได้การเงินดาวพระพุธกับดาวพระอังคารยังได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตรแรกเรือนนะครับดาวพระราหูเจ้าเรือนความสำเร็จยังคงทับเรือนโชคลาภอยู่นะครับการเงินยังคงมั่นคงอยู่นั่นเองนะครับและในช่วงของวันที่ 14 เมษายน ดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนสหัชชะจะโคจรมาอยู่เรือนโชคลาภได้ตำแหน่งมาตรฐานอุดรองจากมหาอุดแปลว่าสูงส่งเกียรติชื่อเสียงนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันมีเกณฑ์ดีนะครับจากการทำงานร่วมกับผู้คนหมู่มากแต่ปัญหาก็คือว่านะครับมันจะมีปัญหาตามมาทีหลังก็คือเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ด้านการเงินผลกำไรเพราะฉะนั้นหากมีโอกาสทำงานร่วมกับใครต้องตกลงเรื่องผลประโยชน์กำไรการเงินให้ดีๆไม่เช่นนั้นจะมีปัญหาย้อนกลับมาทำร้ายคุณทำร้ายเพื่อนคุณหรือว่าจะเสียเพื่อนจากการงานหรือว่าการเงินได้นั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับใครมาขอความช่วยเหลือยืมเงินคุณในช่วงนี้ให้ปฏิเสธไว้ก่อนไม่ใช่ไม่อยากช่วยเหลือแต่ถ้าเกิดช่วยเหลือแล้วช่วงนี้มีเกณฑ์จะสูญเสียเงินและก็สูญเสียเพื่อนอันเป็นที่รักได้ง่ายนั่นเองนะครับและในช่วงของวันที่ 19 เมษายนนะครับดาวพฤหัสเจ้าเรือนภพการงานและเจ้าเรือนปัตตานีจะโคจรมาอยู่เรือนภพลาภะแล้วนะครับดาวพฤหัสนั้นจะเสวยตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคอยู่ร่วมกับดาวพระราหูเจ้าเรือนความสำเร็จดาวพระราหูได้เทวีโชคดาวพฤหัสได้ราชาโชคราชากับเทวีโชคมาเจอกันยังไงนะครับดวงชะตาของชาวราศีเมถุนมีแต่รวยกับรวยนะครับทำดีๆมีเกณฑ์จะปลดหนี้ปลดสินยกระดับฐานะความร่ำรวยให้แก่ตนเองได้เรียกง่ายๆว่าเป็นช่วงของการปั๊มเงินพิมพ์เงินให้กับตัวเองนั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสวาสนาดีของชาวราศีเมถุนอย่างแท้จริงนะครับยังไงแล้วช่องหัวใจนาคาก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆนะครับให้กับชาวราศีเมถุนที่ดวงจะเฮงจะปังจะดี มีเกณฑ์ร่ำรวยเป็นเศรษฐีทุกคนทุกท่านเลยนะครับการทำบุญเสริมดวงชาวราศีเมถุนนะครับหาโอกาสไปเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวกันนิดนึงช่วงต้นเดือนอาจจะวุ่นวายอยู่บ้างเนื่องจากดาววินาศมาทับเรือนลาภะนะครับหาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับการชำระหนี้สงฆ์นะครับทำบุญหยอดตู้ชำระหนี้สงฆ์อยู่เป็นประจำแล้วดวงการเงินจะดีขึ้นนะครับและดาวพระศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำเป็นน้ำฝนน้ำที่ผ่านการกลั่นกรองแล้วนะครับให้หาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับการถวายน้ำดื่มสะอาดนะครับสัก21ขวดหรือว่าตามกำลังของเราก็ได้นะครับแต่ว่าเงินใส่ซองขอให้ลงท้ายด้วยเลข21เช่น21บาทนะครับ121บาท1021บาทก็ได้ทำบุญตามนี้แล้วดวงวาสนาการเงินของชาวราศีเมถุนจะเฮงจะปังจะร่ำรวยได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับก็ฝากเคล็ดลับไว้ตามนี้ละกันส่วนเรื่องของการบูชาวัตถุมงคลช่วยเสริมดวงด้านการเงินให้คุณมีความร่ำรวยปรากฏความร่ำรวยเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาคุณนะครับชาวราศีเมถุนวัตถุมงคลที่ถูกโฉลกแก่ตัวคุณนะครับได้แก่ปู่เวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณนะครับควรบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับเพราะว่าพระนามของท่านสุวรรณแปลว่าทองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นท่านเป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยควรบูชาปู่เวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณนะครับจะเสริมทรัพย์เรียกทรัพย์เข้าหาตนเองนั่นเองนะครับยังไงก็ฝากเคล็ดลับไว้ตามนี้แล้วกันเนาะสำหรับใครสนใจบูชาเป็นท้าวเวสสุวรรณเป็นการแกะบล็อกพิมพ์พิเศษนะครับเป็นลักษณะเฉพาะของช่องหัวใจนาคาของเรานะครับในส่วนของมวลสารเนี่ยเป็นเนื้อนวโลหะก็คือโลหะทั้งหมด9ชนิดนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าใครอยากจะได้ท้าวเวสสุวรรณปู่เวสสุวรรณไปบูชานะครับเพื่อเสริมความร่ำรวยเกี่ยวกับการเงินให้กับตนเองนะครับก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้นะครับผ่าน ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ดวงความรักสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับชาวราศีเมถุนเนี่ยนะครับดาวพฤหัสนอกจากจะเป็นเจ้าเรือนภพกลับมาแล้วดาวพฤหัสยังเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนีที่แปลว่าคนรักคู่ครองอีกด้วยนะครับซึ่งดาวพฤหัสนั้นนะครับยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพกัมมะในช่วงต้นเดือนนะครับอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนภพสหัชชะเป็นคู่มหามิตรใหญ่แล้วก็เป็นคู่วิชาการนะครับทำให้ชาวราศีเมถุนคนโสดเนี่ยนะครับมีโอกาสจะได้รับข่าวดีนะครับเกี่ยวกับความรักจากเพื่อนคนใกล้ตัวนั่นเองนะครับอาจจะเพื่อนแนะนำให้รู้จักก็ได้นะครับหรือว่าเพื่อนเรานี่แหละนะครับอาจจะสถานะคนทำงานรู้จักกันนะครับก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้สนใจอะไรกันมากนะครับช่วงนี้จะมีเหตุทำให้คุณนั้นได้ทำงานร่วมกันเกิดความผูกพันอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นดวงความรักของชาวราศีเมถุนสำหรับคนโสดเนี่ยมักจะมาจากเพื่อนหรือว่าจะได้ทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานนะครับจนเกิดทำให้มีความรู้สึกบางอย่างที่มันผูกพันและมันถูกใจกันนะครับด้วยความที่15เนี่ยเป็นคู่มิตรใหญ่กันเพราะฉะนั้นก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนหรือว่ากัลยาณมิตรที่ดีเข้ามานั่นเองนะครับส่วนสำหรับใครที่มีแฟนคนรักคู่ครองอยู่แล้วนะครับช่วงนี้แฟนก็อาจจะสนับสนุนเราเกี่ยวกับเรื่องการงานนั่นแหละนะครับเรื่องการทำงานการหาเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะครับปัญหาอุปสรรคเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจไม่มีอะไรมารบกวนชาวราศีเมถุนเกี่ยวกับเรื่องของความรักอย่างแน่นอนนะครับและในช่วงของวันที่19เมษายนดาวพฤหัสเจ้าเรือนคนรักคู่ครองจะโคจรไปอยู่เรือนลาภะ เสวยตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคนะครับสำหรับใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับแต่งงานแล้วเนี่ยอันนี้มีเกณฑ์ดีนะครับจะได้รับข่าวดีด้านโชคลาภการเงินการงานที่มาจากแฟนหรือว่าเพศตรงข้ามนั่นเองนะครับทำให้ช่วงนี้ชาวราศีเมถุนนะครับแฟนจะพาคุณรวยนั่นเองนะครับส่วนสำหรับใครที่โสดเลยนะครับโสดมานานแล้วนะครับช่วงนี้ก็ถือว่ามีเกณฑ์ดีตรงที่ว่าดาวพฤหัสนั้นนะครับมีดาวพระพุธดาวพระอาทิตย์ดาวพระราหูอยู่ร่วมด้วยนะครับ5 4เนี่ยเป็นคู่นักปราชญ์15เป็นคู่มิตรใหญ่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนนะครับหรือว่าใครที่สถานะไม่ชัดเจนช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของการสานสัมพันธ์เป็นช่วงของการพูดคุยสัมพันธ์กันนะครับเป็นการต่อยอดนะครับสร้างความผูกพันให้ซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับส่วนดาวพฤหัสมาเจอดาวพระราหูเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จนะครับยิ่งตอกย้ำไปอีกว่าความรักเดือนนี้นะครับเกี่ยวกับสถานะความสัมพันธ์มีโอกาสก้าวหน้านะครับแต่สำหรับใครที่โสดหรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่นะครับสิ่งที่อาจจะต้องระวังคือช่วงนี้ดาวมันกระจุกรวมกันหลายดวงนะครับเรื่องของตัวเลือกอาจจะมีเยอะเพราะฉะนั้นระวังการจับปลาสองมือนะครับอาจจะมีปัญหาความวุ่นวายเกิดขึ้นได้ส่วนสำหรับใครที่มีแฟนคนรักคู่ครองอยู่แล้วก็ต้องระวังปัญหาบุคคลที่3มือที่3เข้ามาทำให้ความรักนั้นวุ่นวายนะครับแต่โดยภาพรวมไม่มีดาวอะไรเป็นศัตรูกับดาวพฤหัสแบบจริงจังโดยตรงสักดวงและก็ไม่มีดาวอะไรเป็นอริมรณะวินาศมาทับเรือนคนรักคู่ครองปัญหาร้ายแรงรุนแรงจริงๆไม่มีเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนถ้ามองปัญหาก็อาจจะเป็นเรื่องของเสน่ห์ของคุณนั่นแหละนะครับอาจจะทำให้คุณนั้นวุ่นวายใจได้ในช่วงของเดือนเมษายน 2566 นะครับการทำบุญเสริมดวงชาวราศีเมถุนนะครับหาโอกาสไปเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวกันนิดนึงนะครับดาวพฤหัสเจ้าเรือนคนรักเนี่ยนะครับไม่หาโอกาสไปทำบุญถวายสังฆทานเหมือนกับเรื่องของการงานได้เลยนะครับหลังจากทำบุญเสร็จแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำลงดินอุทิศบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ขอพรนะครับต่อหน้าพระประธานในโบสถ์ด้วยนะครับเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับความรักขอให้สำเร็จสมหวังด้วยเถิดนะครับให้ได้เจอคนรักคู่ครองที่ดีให้ได้เจอคนที่เป็นคู่บารมีลูกได้เถิดอะไรก็ว่าไปบอกกล่าวท่านไปได้เลยนะครับส่วนเรื่องของการบูชาวัตถุมงคลเสริมดวงความรักวาสนาความรักให้เจอความรักดีๆนะครับเจอคู่ครองดีๆนะครับชาวราศีเมถุนเนี่ยแนะนำบูชาเป็นหน้าเกี้ยวนะครับหน้าเกี้ยวเป็นวัตถุมงคลที่เสริมดวงด้านความรักนะครับให้เฮงให้ปังเฮงปังยังไงนะครับเนื่องจากวังพิภพบาดาลเนี่ยเหล่านาคานาคีตนใดที่เข้าพิธีหน้าเกี้ยวแล้วเนี่ยถือว่าเป็นพิธีถือสัจจะของคู่ผัวเดียวเมียเดียวเพราะฉะนั้นจะไม่สามารถมีนาคานาคีตนอื่นได้นะครับต้องถือของผัวเดียวเมียเดียวเพราะว่าวังพิภพบาดาลเขาถือเรื่องของการรักษาสัจจะนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่บูชาหน้าเกี้ยวนะครับนอกจากจะได้รับเสน่ห์เมตตามหานิยมต่อผู้ที่ได้พบเห็นแล้วเนี่ยมีโอกาสจะดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองนะครับเป็นการเรียกสัมพันธ์สายยานนะครับเดิมที่เราเคยบำเพ็ญกันมาเนี่ยนะครับให้คุณนั้นได้เจอกับคู่แท้ใครที่ไม่ใช่คู่แท้นะครับก็จะปัดเป่าออกไปให้เจอแต่คู่รักที่เป็นคู่ของคุณจริงๆส่วนสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักมีกรรมเกี่ยวกับความรักนะครับดาวพื้นดวงคุณอาจจะไปตกอริมรณวินาศเพราะฉะนั้นบูชานาเกี้ยวเนี่ยจะช่วยเรื่องของการรักใคร่กลมเกลียวกันนั่นเองนะครับอันนี้ก็ฝากเคล็ดลับชาวราศีเมถุนเกี่ยวกับวัตถุมงคลเสริมดวงไว้ตามนี้แล้วกันเนาะส่วนใครสนใจบูชานะครับวัตถุมงคลกับช่องหัวใจนาคาของเราก็ติดต่อสอบถามแอดมินเราเข้ามาได้ตาม ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่องหัวใจนาคาของเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ